สวัสดีค่ะ ร้านถุงของยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีใช้เตาอโรมาแบบไฟฟ้ากันนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เสียบปลั๊ก หมุนเปิดสวิตช์ที่ dimmer ค่ะ แล้วก็หยดน้ำมันหอมกลิ่นที่ต้องการลงบนจานได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็หมุนปรับระดับความแรงของไฟ ไฟยิ่งแรงน้ำมันหอมก็ยิ่งระเหยมากกลิ่นก็จะแรงตาม เมื่อกลิ่นหอมกระจายเต็มห้องก็ลดความแรงของไฟลง กลิ่นหอมจะได้ไม่แรงเกินไปค่ะ แค่นี้ละค่ะ วิธีใช้ ข้อดีของเตาไฟฟ้านะคะ คือสะดวกไม่ต้องผสมน้ำไม่ต้องจุดเทียน และยังสามารถใช้เป็นโคมไฟส่องสว่าง เปิดใช้งานติดต่อกันได้ทั้งคืน โดยไม่ต้องกังวลว่าน้ำมันหอมแห้ง จะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ ส่วนข้อควรระวังนะคะ หลอดไฟขณะที่เปิดเนี่ยจะให้ความร้อนสูง ระวังอย่าไปจับโดนหลอดไฟค่ะ และจากประสบการณ์การที่ใช้เตาไฟฟ้ามาแนะนำว่าถ้าเลิกใช้งานนะคะ ให้ดึงปลั๊กออกเลย ไม่ต้องหมุนเปิดปิดที่ dimmer บ่อยๆค่ะ เพื่อ save หลอดไฟกัน spark แล้วหลอดขาด วันนี้จบวิธีใช้การใช้งานเตาไฟฟ้าแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ